ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การจับชิ้นงานโดยใช้ หัวจับสี่จับนะครับ ก็มีขั้นตอนดังนี้ครับ พอขั้นแรกก็นำชิ้นงาน มาจับนะครับโดยการคลาย คลายฟันจับออกทั้งสี่จับนะครับผม งั้นก็นำชิ้นงานเข้าไปครับ ซึ่งเทคนิคในการเล็งฟันก็ จะมีเทคนิคดังนี้นะครับ ก็ดูที่ ปลายของในฟันจับนะครับ ให้เฉลี่ย ให้มันเท่ากันทั้งสองสองข้างนะครับ ฝั่งตรงข้ามกัน ครับพอเราได้ใกล้เคียงแล้วนะครับเราก็จะนำ ตัวหัวช้างนะครับผมมาใช้ในการตั้งนะครับ อ่าโดยการตั้งก็มาดูตรงนี้ครับ ให้เราใช้สายตาเล็งที่ที่ปลายของเข็มนะครับ แล้วก็หมุนชิ้นงานครับ ถ้าความห่างมัน เท่ากันก็ถือว่าโอเคครับ พอได้แล้วเราก็ทำการล็อกให้แน่นทั้งสี่ฟันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับผมในการจับ